คลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นคลิปการถัก ลายตะขาบที่เป็นกิ่งของดอกกระดังงานะคะ เราจะเริ่มต้นขึ้นโซ่อยู่ที่2โซ่นะคะ คล้องไหมก่อนค่ะ 1 2 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ จิ้มลงรูที่1อะค่ะ จิ้มมา1เส้น คล้องไหมมาค่ะ ก็ ม้วนควักแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นลายตะขาบอะค่ะเพื่อนๆ แล้วทีเนี้ยพอเราหมุนกลับ เราก็จะจิ้มรูนี้ กับข้างหลังเนี้ย ให้มันได้2เส้นนะคะ แล้วก็ คล้องกลับ ค่ะ พลิกกลับค่ะ มันก็จะมี2เส้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ มี2เส้นให้เราแบบเนี้ย ก็จะคล้องกลับ เขาเรียกลายตะขาบค่ะ ถ้าคลิปของ คุณแม่มาวินไม่ชัดก็ไปดูที่เขาถักสายกระเป๋าอะค่ะ เพราะว่าเขาใช้เชือกร่มในการถักเนาะ มันก็จะ เห็นได้ชัด เราก็จะถักความยาวตามที่เราต้องการนะคะ อย่างที่เราเขียนแพทไว้อะค่ะว่าจากกิ่งจากดอกเราจะวาดกิ่งยาวไปที่เท่าไหร่ เราก็ถักความยาวเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆก็ต้องถักไปแล้วก็วัดไปนะคะ แล้วค่อยตัดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะถักลายตะขาบแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าลายตะขาบอะค่ะ พอเราได้ความยาวที่เราต้องการแล้ว เราก็เอามาวัด สมมติว่าอันนี้แค่ขึ้นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเขา ขึ้นลายตะขาบก่อน พอเราได้ลายตะขาบแล้ว เราค่อยมาวางงานนะคะ เราค่อยมาวาง แล้วก็ปักหมุด ก็จะวางงานปักหมุดตามที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ กลีบดอกมันอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาวางตรงนี้เนาะ วางกลีบให้มัน กลีบดอกของเรามันเสร็จละ ทีนี้เราก็จะ เอาตะขาบที่เราถักอะค่ะ เราต้องถักไปแล้วก็วัดไปนะคะ แล้วเราก็มาไล่ปักหมุด แบบนี้ค่ะ ให้ได้ความยาว เพื่อนๆต้องวัดนะคะ ต้องวัดเผื่อมันเลื้อยด้วยนะคะ ถ้าไม่เผื่อเลื้อยเนี่ย มันจะออกมาเป็นตรงๆ มันจะไม่สวยนะคะ ถักลายตะขาบเนี่ยจะต้องให้มันมีความเลื้อยอะค่ะ มีความเลื้อย มีความแบบเอามาพันกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบพันกัน เราก็ถักลายตะขาบออกมาให้มันมีความยาวตามไซส์ที่เราต้องการ เหมือนต้องการให้มันพันกัน เหมือนชิ้นนี้ค่ะ เราถักให้มันไขว้กัน แม่มาวินจะไม่สอนทำ เถาวัลย์นะคะ แต่จะให้เพื่อนใช้ลายตะขาบเนี้ยค่ะ ในการทำเป็นเถาวัลย์นะคะ เพราะว่างานดอกเราอะมันค่อนข้างจะใหญ่เนาะ พอดอกใหญ่ปุ๊บ ถ้าเรามาทำเถาวัลย์ที่มีอะไรเยอะๆนะคะ คุณแม่มาวินคิดว่ามันจะเยอะไป ให้เราใช้ลายตะขาบนี้นะคะเพื่อนๆ ในการเป็นเถาวัลย์นะคะ แล้วเราก็พันเอา พันเอาเลื้อยเอาอย่างเงี้ยค่ะ ตามแบบที่เราเขียนไว้ แบบที่เราเขียนไว้เบื้องต้นเนี่ย ให้มีแค่ดอกกระดังงากับเถาวัลย์ก่อนนะคะ ส่วนพวกใบกับพวกใบเล็กกับงานอื่นนะคะ ยังไม่ต้องเขียนลงไปนะคะ เอางานหลักที่เป็นดอก 2 ดอก แล้วก็เถาวัลย์นะคะ เถาวัลย์จะเป็นตัวหลัก จะเป็นตัวหลักในการชี้ว่าเราจะไปในทิศทางไหน แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ